หัวเกียร์ตัดหญ้ามีปัญหาครับ เบิ่งคลิปนี้จบเฮ็ดเป็นแน่นอนเลยครับ แก้ปัญหาด้วยงบ 0 บาทครับ อันดับแรกนะครับ เอาแนวฉีดยานะครับ พี่น้องคงสิเข้าใจนะครับ แนวฉีดยาคือหยังนะครับ เอาแนวฉีดยามาแล้วก็เฮาเอามือนะครับ ไปล้างใส่แฟบครับ ถูๆให้มันลื่นๆนะครับ แล้วก็มาจกจาระบีครับ ยัดเข้าไปในแนวฉีดยาครับนี่ ยัดเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไป อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปให้เต็ม ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไป อัดเข้าไปเต็มนะครับ แล้วก็เอาซุกเข้าไปครับนี่ เข้าหม่องหัวเกียร์ครับ นี่ บีบอัดเข้าไปเลยครับ ค่อยๆกดครับ ให้จาระบีเข้าไปนะครับ นี่ รอบแรกจบไปครับ อัดรอบที่สองอีกครับ เพราะว่าหัวเกียร์นะครับ เวลาเฮาตัดครับ อัดเข้าไปครับ เวลาเฮาตัดนะครับ เครื่องกะดังแม่นบ่ครับ หัวเกียร์ตัดหญ้าเฮานี่มันกะดังครับ ดังพอๆกันนั้นหนวกหูตื่มกันครับ ป้องกันลูกปืนแตกด้วยวิธีง่ายๆนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อนี่ โบกสอง กดเข้าไปครับนี่ กดเข้าไปอีก นี่ครับ จากหัวเกียร์ดังๆครับ มันก็สิผ่อนคลายลงครับ ก็สิเงียบลงครับ เพราะว่าเขาลื่นครับ อันดับสามครับ น้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องใหม่ครับ บีบอัดเข้าไปจักสองเทื่อครับ สองสามเทื่อก็ได้ครับนี่ หลังจากเฮาก็หมุนน็อตครับ หลังจากนั้นเฮาหมุนน็อตครับ หมุนน็อตให้มันแน่นครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆครับ วิธีง่ายๆครับ แบบนี้บ่ต้องเอาไปหาช่างครับ ลื่นดีขนาดครับนี่ ขอบคุณครับ เข้ามาชม ขอบคุณพี่น้องๆทุกคนครับ ฝาก